อิหยังก็จ้า
กูบอกเกี่ยวเด้
เอาสวัสดี ตาตาครับย่ายๆนะลูก ผีข้างผีตาอยู่ข้างผีลูก
สวัสดีจ้า
หนีมาใกล้กู
ว่าให้มันได้แล้วแม่ไม่อยากเคยเอิ้นอย่าอย่าไปเสียพอแล้วเพิ่นวางในเธออย่าไปเสียเพิ่น
จ้าพ่อใหญ่
เอาครับ ครับก่อนอื่นครับหมอลำเสียงวีหกโหนกพงศกรฝากทักทายพี่น้องทั่วประเทศที่ชมไลฟ์สดตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆพื้นที่ด้วยป้าดบ้านหอดโชว์อยู่พี่น้องกันแนนแล้วอีโอครับ
เสียเราที่แนวขัดหมอแท้
ป้าด กูซาไปซื้อเสียงเกาหลีมาเซ็นไม่เกียรติกูเนาะ
ให้อะไรยืนไม่ล่างหมออยู่
เออมือนี้มือเปิดวงว่านาเอาอีหลาทักทายพี่น้องแนะนำตัวลูก
ค่ะน้องอาอายทัศนาพรเสียงวิหกค่ะ
น้องเบนวรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับผมโดนธนาดล
ต่างกัน
เนี่ย
คือต่างกันเลย
ไอ้อย่าง
บอสหลานหนึ่งเขาโดนปกติบอสนี่บอกคือ
เอาไอ้หัวหน้ารถขึ้นไปฮักเนี่ย
เออ
โดนคอยขึ้นไปฮัก
เอาพี่น้องครับตอนนี้นะครับท่านนายอำเภอ นะครับผู้แก้วพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านนายกท่านรองนายกผอกำนันนะครับผมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคอดอนแคน รอเปิดงานอยู่หลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รูปแบบผู้เปิดของเฮาอีสานต้อนจากสองผลงานเพลงให้น้องโดนกับน้องอาอายร้องเพลงให้น้องฟังนะครับจากนั้นก็จะเป็นการเปิดงานของหมอลำเสียงวีหกนะครับเอาอีหลา จากเพลงกันนะลูก
สองจ้า
ฮะ
สอง
สอง อ๋อ
จะเป็น
เอาประเกินเอาอาจารย์ครับ
จะเป็นมาตั้งกันนะพอนะห้าขวบแม่
เอาหน่อยอยู่
นี่
หลานเอาหน่อยอยู่
โดน โดนจะแพ้เขาได้ลูกจะเสียซื้อเสียได้ลูก
โดนเอาเพลงเดียว
เติมน้ำมันไปหาพันหนึ่งไปได้เปิด
เอาไปครับอาจารย์ครับผม